ร้าน Legendz Shop ร้านบริการกด game pass ใหม่ รับกดผลปีศาจ Blox Fruits King Legacy และ map อื่นๆ บริการกดเพชร Anime Dimension บริการกดเพชร All Star Tower Defense และยังมีบริการกด game pass Anime Fighter Simulator อีกทั้งยังมีบริการเติมโรบัคระบบ VIP Server อีกด้วย ทางร้านยังมีบริการไก่ตัน พร้อมหมัดซุปเปอร์ และดาบเรนโงคุ หากใครสนใจแล้วล่ะก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ใต้คลิป หรือคุยกับทางเพจได้เลยนะครับ เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมเราจะพาคุณผู้ชมมาจัดอันดับ 5 อันดับดาบกันอีกแล้วนะครับผมนะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมเป็นการจัดอันดับ 5 อันดับดาบที่ตีไวที่สุดนะครับหรือว่าฟันไวที่สุดนั่นเองนะฮะซึ่งในการจัดอันดับในคลิปนี้เนี่ยนะครับผมต้องย้ำก่อนเลยนะครับว่าไม่ใช่ความคิดส่วนตัวของพี่เองล้วนๆนะครับผมเป็นความคิดของน้องๆด้วยนะครับผมนะที่เข้ามาร่วมกันโหวตในชุมชนของพี่นะครับผมเมื่อวัน2วันที่แล้วเนี่ยนะครับพี่ได้ทำการโพสต์หรือโหวตออกไปนะครับแล้วก็มีน้องๆนะครับผมนะมาช่วยกันโหวตกันนะครับผมอย่างมากมายเลยนะครับหมื่นกว่าโหวตเลยนะครับผมนะขอบคุณมากๆนะครับผมนะที่ร่วมทำกิจกรรมแบบนี้ด้วยกันนะครับผมนะบางทีนะครับผมพี่ก็โหวตไปอย่างนั้นแหละนะครับผมแต่บางทีพี่ก็โหวตไปเพื่อทำคอนเทนต์อะไรประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดหรือว่าไม่ถูกใจใครนะครับผมอย่าถือโทษโกรธกันเลยนะครับผมนะฮะเอาละครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มอันดับที่ 5 กันก่อนเลยนะครับผมดาบที่ตีไวที่สุดใน Blox Fruits นั่นเองนะครับผมไปกันเลยครับอันดับที่5นะครับผมเป็นดาบเพลิงราชาไฟนะครับผมนะหรือว่าดาบเร็นโกคุของเรานั่นเองนะครับผมนะเป็นดาบที่ติดไฟได้อะไรประมาณนี้เลยนะครับส่วนมากจะใช้ในการล่าค่าหัวนะครับผมแล้วก็มีความเร็วโจมตีเนี่ยไม่น้อยเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับว่าตีเร็วขนาดไหนนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราใส่ฮาคิแป๊บหนึ่งนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันตีไวขนาดไหนนะครับ ตีไวมากนะครับผมนะลักษณะการโจมตีของดาบเล่มนี้เนี่ยนะครับผมก็จะเป็นการแบบทิ่มแทงทิ่มแทงอะไรประมาณนี้นะครับผมนะแต่ว่าก็โจมตีเร็วอยู่นะครับผมนะทำเป็นเล่นไปนะครับผมนะแต่ว่าไม่เหมาะกับการฟาร์มสักเท่าไหร่นะครับผมนะตีไวอยู่แต่ไม่เหมาะนั่นเองนะครับผมสำหรับดาบเล่มนี้ก็เลยอยู่ในอันดับที่ 5 นั่นเองนะครับผมนะสำหรับดาบเรนโกคุนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปต่ออันดับต่อไปเลยนะครับอันดับที่4นะครับผมดาบที่ตีไวที่สุดใน Blox Fruits นะครับผมนั่นก็คือดาบบัดดี้ซอสนะครับผมหรือว่าดาบบิ๊กมัมของเรานั่นเองนะครับผมนะฮะเป็นดาบใหม่ที่มีความเร็วในการโจมตีเนี่ยสูงมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับผมเดี๋ยวใส่ฮาคิก่อนนะครับนี่นะครับผมก็จะเป็นดาบดำแบบนี้นะครับผมนะเดี๋ยวเราลองไปโจมตีดูสิครับว่ามันจะเร็วขนาดไหนนะครับผมเร็วกว่าเมื่อกี้แน่นอนนะครับผมนะดูจากลักษณะการโจมตีแล้วเนี่ยนะครับผมจะเหมือนทางด้านของเรนโกคุเลยนะครับผมเป็นการแทงแล้วก็ทิ่มอะไรประมาณนี้เลยนะครับผมนะดาบเล่มนี้เนี่ยนะครับผมก็ตีไวพอสมควรเลยนะครับผมนะก็สามารถใช้ฟาร์มได้เลยนะครับผมนะถ้าแปลงเป็นร่างพระได้เนี่ยมันจะดีมากๆเลยนะครับผมนะฮะนี่แบบนี้นะครับชวิงนี้แรงมากๆเลยนะครับผมนะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับดาบบัดดี้ซอสนะครับผมตีไวกว่าเรนโกคุไปนิดนึงนะครับผมนะสำหรับดาบบัดดี้ซอสเองนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปต่ออันดับต่อไปเลยนะครับอันดับที่3นะครับผมดาบที่ตีไวที่สุดใน Blox Fruits นะครับผมนั่นก็คือดาบ Dark Dagger นะครับผมหรือว่าโยรุจิ๋วของเรานั่นเองนะครับผมนะเป็นดาบที่ตาเหี่ยวมิฮอกนะครับผมใช้สู้กับโซโร ครั้งแรกนั่นเองนะครับเป็นดาบที่มีประวัติน่าจดจำมากเลยนะครับเป็นดาบโยโรจิ๋วนะครับผมหรือว่าเป็นดาบจิ๋วนั่นเองนะครับผมนะมีความเร็วในการโจมตีเนี่ยนะครับผมโคตรเร็วเลยนะครับผมนะก็คือแบบนี้นะครับชงเชงชงเชงเลยนะครับบอกได้เลยนะครับผมว่าตีไวมากๆนะครับผมนะลักษณะการโจมตีก็จะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับผมก็คือฟันแล้วก็พุ่งไปข้างหน้านั่นเองนะครับผมนะสำหรับดาบเล่มนี้นะครับน้อยมากนะครับผมที่จะเห็นเอามาฟาร์มนะครับเพราะว่ามันสั้นหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะครับผมแต่หารู้ไหมว่ามันฟาร์มไวมากๆนะครับผมสำหรับดาบเล่มนี้นะครับใครที่กำลังหาดาบฟาร์มนะครับผมดาบเล่มนี้แนะนำเลยนะครับผมเป็นดาบที่ฟาร์มไวมากๆนะครับผมในการโจมตีมอนนั่นเองนะครับส่วนทางด้านของ skill เนี่ยนะครับผมก็ combo ได้ดีมากๆเลยนะครับผมแบบนี้นะครับ นี่อย่างนี้เลยนะครับน้อยคนนะครับผมที่จะเอาดาบเล่มนี้มาใช้นะครับผมนะนอกจากมันฟาร์มไวแล้วเนี่ยนะครับผมการใช้ skill เนี่ยก็ใช้ยากอยู่พอสมควรเลยนะครับจึงไม่ค่อยเห็นใครเท่าไหร่นะครับผมที่จะเอาดาบนี้มาใช้กันนะครับผมนะสำหรับดาบโยริวจิ๋วนั่นเองนะครับผมนะฮะเอาละครับผมเดี๋ยวเราไปต่ออันดับต่อไปกันเลยนะครับผมนะฮะอันดับต่อไปนะครับผมอันดับที่2นะครับผมดาบที่ตีไวที่สุดใน Blox Fruits นะครับผมนั่นก็คือดาบโยรุของเรานั่นเองนะครับผมแต่ไม่ใช่โยรุจิ๋วนะฮะเป็นโยรุธรรมดานะครับผมนะดาบเล่มนี้นะครับผมจะได้มาก็ต่อเมื่อเราเติมโรบัคนั่นเองนะครับผมหรือว่าอุดหนุนทางด้านของเกมนั่นเองนะครับผมนะราคาอยู่ที่ 1,200 โรบัคนั่นเองนะครับซึ่งดาบโยรุดำเนี่ยนะครับผมยอมรับเลยนะครับว่าเป็นดาบที่ฟาร์มดีที่สุดเลยนะครับผมนะเป็นดาบที่มีทั้ง damage นะครับผมมีทั้งความเร็วโจมตีแรงมากๆแล้วก็เร็วมากๆด้วยนะครับผมในการโจมตีหรือว่าฟาร์มนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ล่าสุดนะครับผมในอัปเดตต่อไปเป็นดาบที่จะ rework skill ทั้ง 1 และ 2 เลยนะครับผมนะบอกเลยว่าดาบเล่มนี้เนี่ยนะครับเป็นของที่ใครหลายๆ คนต้องมีแล้วนะครับจริงๆนะฮะก็คือแบบมีการเปลี่ยน skill นะครับผมนะ skill 1ด้วยแล้วก็ skill 2นะครับให้ดูสวยแล้วก็อลังการยิ่งขึ้นไปนะครับผมนะฮะเอาละครับผมเดี๋ยวเรามาพูดถึงความเร็วของดาบเล่มนี้กันบ้างนะครับผมดาบเล่มนี้โจมตีเร็วมากๆเลยนะครับผมแบบนี้นะครับผมนะฮะดูสิครับผมว่าฟันไวมากๆเลยนะครับผมนะฟันไม่พักกันเลยนะฮะก็คือแบบ skill ก็แรงด้วยก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับดาบโยรุดำนะครับผมอยู่อันดับที่ 2 ของดาบที่ตีเร็วที่สุดเลยนะครับผมสำหรับ Dark Blade ของเรานะครับเอาละครับผมเดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่านะครับว่าอันดับสุดท้ายเนี่ยจะเป็นดาบเล่มไหนและก็เป็นดาบอะไรนะครับผมแล้วมาดูซิว่ามันจะตีไวขนาดไหนนะครับผมไปกันเลยครับผมอันดับที่1นะครับผมดาบที่ตีไวที่สุดในเกมนี้นะครับผมนั่นก็คือเคียวนั่นเองนะครับผมเป็นดาบที่สวยงามมากๆนะครับผมสวยงามยังไม่พอนะครับผมแถมยังตีไวแล้วก็ skill แรงอีกด้วยนะครับแถมมีเอฟเฟกต์เสริมด้วยนะครับผมก็คือยิ่งเลือดศัตรูน้อยเนี่ยนะครับผมยิ่ง damage แรงขึ้นนะครับผม 1.4 เท่าเลยนะฮะก็คือแบบเป็นดาบที่ดีมากๆนะครับผมในการฟาร์มในการ PvP นั่นเองนะครับแต่ใช้ยากเล่นยากไปหน่อยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับว่ามันตีเร็วขนาดไหนนะครับผมไปดูกันเลยครับนี่ฮะก็คือแบบฟันรัวๆเลยนะครับน้องๆก็คือแบบฟันไม่ยั้งไม่พักกันเลยนะครับผมแบบโชชะโชชะอะไรประมาณนี้นะครับส่วนทางด้านของ skill นะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะฮะนี่แบบนี้เลยนะครับ combo 12 นั่นเองนะครับสรุปได้ตามนี้เลยนะครับผมดาบที่ตีไวที่สุดใน Blox Fruits นะครับผมอันดับที่ 1 ก็คือเคียวนั่นเองนะครับอันดับที่ 2 นั่นก็คือโยรุดำนั่นเองนะครับส่วนอันดับที่3นะครับผมเป็นโยรุจิ๋วของเรานะครับผมส่วนอันดับที่4เนี่ยนะครับผมเป็นดาบบัดดี้ซอสนะครับส่วนอันดับสุดท้ายหรืออันดับที่5นะครับผมเป็นดาบเร็นโกคุนั่นเองนะครับผมนะเอาละครับผมก็ครบ5อันดับดาบที่เราจัดไปแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตแถมอีกสักนิดนึงนะครับผมนะมีน้องบางคนเขาบอกว่าพี่3ดาบของโซโลหรือว่าทูทิปเปิลคาตานะเนี่ยนะครับก็ตีไวไม่แพ้กันเลยทำไมไม่ติดอันดับนะครับพี่จะพูดอย่างนี้ก่อนนะครับว่า3ดาบของโซโลเนี่ยนะครับมันฟันไวเร็วอยู่ใช่ครับแต่ว่ามันตีแบบเป็นชุดนะครับผมนะเดี๋ยวพี่เอามาให้ดูนะครับนี่เขาบอกว่า3ดาบของโซโลเนี่ยนะครับผมตีไวมากๆเลยพี่ก็ไม่เถียงนะว่าตีไวนะครับแต่ว่ามันตีไม่สุดอะมันตีแบบมันตีเป็นชุดนะครับผมลองนับดูดีๆนะ1 2 3 4นะครับผมนะแล้วก็หยุดไปนะครับมันไม่ได้ต่อเนื่องแบบโชะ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 เหมือนเคียวนะครับผมนะมันไม่ได้ตีไวเหมือนเคียวอย่างที่ทุกคนคิดนะครับผมตีไวใช่อยู่แต่ว่ามันตีเป็นชุดนั่นเองนะครับสรุปได้ตามนี้นะครับผมนะก็คือถ้านับจำนวนตีเนี่ยคือแบบมันไม่ต่อเนื่องนั่นเองนะครับก็เลยไม่นับเนาะขอโทษด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับดาบเล่มนี้ที่ไม่ได้ติดอันดับเข้ามานะครับผมนะโอเคครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบในการจัดอันดับอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับผมสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้หรือว่ากดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยละกันเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนั่นเองนะครับผมนะฮะเอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับช้า ว้าว